ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลม ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไร
ครับช่วงตอดตรงนี้มันจะมีอยู่4คู่นะครับ ผมสอนทีละคู่นะครับทีละ4คู่นะครับ เวลาดีดต้องเอา ฝ่ามือบล็อกตรงหย่องครับตรงหย่อง เพื่อ บล็อกสายไม่ให้มันสายมันรก ครับเอาตรงนี้นะครับฝ่ามือบล็อกตรงหย่องนะครับเพื่อไม่ให้สายมันรกนะครับ คือบล็อกสายบนนะครับสายล่างไม่ต้องบล็อกนะครับ คือสายล่างเราบล็อกจากนิ้วเราอยู่แล้วครับ เห็นไหมจากนิ้ว อยู่แล้วนะครับ ครับ ถ้าเกิดเราไม่บล็อก ครับมันก็จะรกนะครับ ยิ่งเล่นกีตาร์ไฟฟ้ายิ่งรกกว่านี้นะครับ คู่แรกไทย2ช่องที่8กับสาย4ช่องที่9นะครับ คู่ที่2สาย2ช่องที่7กับสาย4ช่องที่9คู่ที่3คือสาย2ช่องที่8กับสาย4ช่องที่10คู่สุดท้ายสาย2ช่องที่10กับสาย4ช่องที่12นะครับ ครับผมอยากบอกจุดไว้ให้นะครับน้องๆไปเล่นตามแผ่นนะครับผมสอนคีย์ G ลืมบอกครับสอนคีย์ G นะครับ นี่คือคีย์ G นะครับถ้าน้องๆเล่น A flat ก็จะเลื่อนมา1 1 เฟตนะครับ อันนี้คีย์ G นะอันนี้ A flat เลื่อนมา1 เฟตนะครับผมเล่นคีย์ G ที่ผม cover ไปเป็นคีย์ G นะครับ ครับผมสอนคีย์ G ครับทีนี้ก็จะมีช่วง ท่อนฮุกนะครับ
ยังทำไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใส ชื่นชม
ครับท่อนฮุกก็จะมี4ชุดเหมือนกันนะครับผมจะบอกทีละชุดแล้วกันนะครับ ครับ ตรงนี้สาย1ช่องที่7สาย2ช่องที่8สาย3ช่องที่9นะครับ ตรงนี้เอานิ้วก้อยมาเกี่ยวที่สาย10สาย1ช่องที่10ครับ นี่คือ1ชุดนะ นี่คือชุดที่2นะครับมันมาจากสาย1ช่องที่10ก่อนครับ สาย1ช่องที่10แล้วก็สาย2ช่องที่7สาย3ช่องที่7สาย4ช่องที่9ครับ ตรงนี้สาย2ช่องที่10นะครับ ตรงนี้ช่องชุดที่3ครับ สาย2ช่องที่10สาย2ช่องที่8สาย3ช่องที่9สาย4ช่องที่10ครับ ตรงนี้เข้ามาที่ช่องสาย2ช่องที่10นะครับแล้วก็ สาย2ช่องที่12ตรงนี้สาย2ช่องที่10นะครับแล้วก็สาย3ช่องที่11สาย4ช่องที่12ครับ ครับก็กลับมารอบ เหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงนี้ดีด2ครั้ง พอเข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดน้องๆหาเพลงที่เป็นคีย์ G ไม่ได้ก็เปิด ที่ผมเล่นก็ได้นะครับแล้วก็เล่นตามนะครับว่าจังหวะมันเล่นยังไงอยู่ยังไงครับแต่ว่า ผมจะบอกแค่จุดไว้ให้น้องๆไป ไล่ดูนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะยากนะครับ พอเรารู้จุดแล้ว ครับลองฝึกดูนะครับ